อะไรนะอกหักทิพย์ว่าอะไรคือทุกคนเห็นอะไรวะเพลงอะไรวะ Don't Wanna Know อะรู้เลย เฮ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย Don't Wanna Know อะ ที่จี้ตีกลองอยู่ระหว่างกลางวีฟอนใช่ไหม เออรู้เลยตั้งแต่ตอนซ้อมอะว่าต้องมีคนบอกว่าแบบว่าเป็นระหว่างกลางอะไรอย่างงี้จริงๆอะนะ story มันเป็นอย่างนี้ก็คือเราอะเป็นเพื่อนสนิทวีใช่ป่ะเราก็แบบว่าอยู่ในทุกความสำเร็จของเพื่อนไงวันนี้เพื่อนแบบว่า ได้ร้องเพลงกับคนที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็แบบมาตีกลองให้อะมันแบบเพื่อนบอยอยู่เนาะ ยะ like that <laughs> ทุกคน อะไรเนี่ย คือ ยังไงคือจี้ต้องเศร้าเหรอ พอพูดความจริงก็ไม่เชื่อให้พูดอะไรงง เรามีคนที่ชอบอยู่แล้ว ว่าตัวฉัน ไม่เพลงก็เศร้าจังเลยเฮ้ย เป็นเครียด เนี่ยทุกคนเนี่ยแบบอะไรเนี่ยอกหักทิพย์อะไรเฮ้ย นี่ไงอกหักทิพย์ไงแบบไม่ได้เจออะไรหรอกแต่ว่าฟังเพลงเศร้าแล้วก็อกหักเป็นคนเก็บอาการเก่ง
Do you think of me? What we used to be? Is it better now that I'm not around?
เป็นคนเก็บอาการเก่ง